บ้านแฝดดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์นจาก Prinsiri หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร ที่มีเพียงแค่ สามสิบสี่ หลังส่วนตัวมาก ๆ ค่ะ ออกแบบมาในคอนเซปต์ Oxygen Community ได้อยู่ท่ามกลางพื้นที่สีเขียว ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพวงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า ใกล้ทั้งรถไฟฟ้าทางด่วนและถนนเส้นหลักค่ะ วันนี้พันและทีมงานโฮมน่าอยู่พาคุณผู้ชมนะคะมาดูบ้านแนวคิดใหม่ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Oxygen Community กับโครงการ Foret วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า by Prinsiri โครงการนี้เป็นบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นค่ะ ซึ่งออกแบบฟังก์ชันมาได้อย่างลงตัวครบเลยนะคะ รวมไปถึงตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตของคนทุกเจเนอเรชันด้วยค่ะ ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ บนทำเลศักยภาพวงแหวนลำลูกกา สามารถเชื่อมต่อการเดินทางไปยังถนนได้หลายสาย ใกล้กับทางด่วน แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายคูคต กับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท ก่อนที่เราจะเข้าไปดูบรรยากาศจริงของโครงการ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Home น่าอยู่ Channel เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ โครงการ Foret วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า พัฒนาโดยบริษัท Prinsiri จำกัดมหาชนสำหรับโครงการนี้นะคะเป็นบ้านแฝดสองชั้นสไตล์ Modern Barn ค่ะ ซึ่งมีจำนวนยูนิตพักอาศัยนะคะเป็นส่วนตัวมากๆเพียงแค่ สามสิบสี่ หลัง รองรับ สามสิบสี่ ครอบครัวเท่านั้นค่ะ บนที่ดินทั้งโครงการเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ไร่ด้วยกันสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้นะคะจะอยู่บนถนนเลียบคลอง ห้า ฝั่งตะวันตก ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมไปออกเส้นหลักได้หลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนลำลูกกา ถนนรังสิตนครนายก รวมถึงถนนกาญจนาภิเษกหรือว่าวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งตะวันออกค่ะ ซึ่งเป็นเส้นหลักที่ใช้เดินทางระหว่างกรุงเทพและก็จังหวัดปทุมธานีได้อย่างสะดวกสบาย หรือใครจะออกไปต่างจังหวัดก็ง่ายเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้ทางพิเศษฉลองรัฐได้ง่ายด้วยค่ะ หรือว่าใครไม่อยากจะขับรถนะคะ สามารถใช้รถไฟฟ้าได้ อย่างสถานีที่อยู่ใกล้กับโครงการมากที่สุดนะคะ ก็คือสถานีคูคตนั่นเอง กับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายค่ะ ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีอาคารจอดแล้วจร เราสามารถขับรถยนต์ส่วนตัวไปจอดไว้ที่นั่นได้นะคะ แล้วก็สามารถโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าเมืองได้ ไปยังโซนเกษตร จตุจักร ลาดพร้าวได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ซึ่งในอนาคตนะคะ แผนการก่อสร้างรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายเนี่ยจะยาวมาถึงช่วงคลองห้าเลยค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่อยู่อาศัยในย่านนี้ และแน่นอนว่ามูลค่าของที่ดินในย่านนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน โครงการ Foret วงแหวนลำลูกกาคลองห้า by Prinsiri นะคะ ก็เป็นโครงการที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ดังนั้นข้อดีก็คือบรรยากาศการอยู่อาศัยในโครงการเนี่ยจะค่อนข้างเงียบสงบไม่วุ่นวาย คนไม่พลุกพล่านค่ะ ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพัดพาทุกคนไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณ main gate นะคะ ส่วนด้านหน้าสุดของโครงการกันค่ะ จุดนี้เนี่ยก็จะมีทางเข้าแล้วก็ทางออกกั้นด้วยไม้กั้นกระดกเอาไว้นะคะ ซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้าออกได้ค่ะ โดยใช้ระบบ Easy Pass ผ่านเข้าไปได้ง่ายๆ สะดวกมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น visitor มาหาลูกบ้านจะต้องแลกบัตรก่อนทุกครั้ง จุดนี้จะมีป้อมรปภนะคะ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยดูแลความเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ยังมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้ให้ด้วยค่ะ พอเข้ามาในโครงการแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับพื้นที่สวนสีเขียวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็จะวางสวนสีเขียวเนี่ยไว้ทางทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะ อย่างจุดที่พัดอยู่ตรงนี้ก็คือ โอ ทู Park หรือว่าเป็นสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ แม้ว่าโครงการเนี่ยขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามใส่เป็นพื้นที่สีเขียวสร้างบรรยากาศให้ร่มรื่นให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ลูกบ้านเข้ามาใช้งานได้จริงๆ อย่างจุดที่อยู่ตรงนี้ โอ ทู Park นะคะ เดี๋ยวพัดพามาดูว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างจุดนี้เป็นสวนสาธารณะที่ลูกบ้านสามารถมาเดินเล่นพักผ่อนได้ มีการปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งด้วยค่ะ ส่วนจุดนี้จะเป็นสนามแทมโปลีนนะคะ ที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆเนี่ยมาเล่นได้ ฝั่งตรงข้ามของพัดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบ้านต้นไม้ค่ะ ที่ให้เด็กๆสามารถไปเล่นได้ด้านบน ท่ามกลางบรรยากาศสดชื่น ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ถนนของโครงการจะยาวไปทางด้านในเลยค่ะคุณผู้ชม โดยจะมีบ้านวางตำแหน่งไว้ซ้ายขวานะคะ ซึ่งการวางตำแหน่งของตัวบ้านเนี่ยโครงการเขาจะวางไว้ในทิศทางหันหน้าเหนือใต้นะ ซึ่งข้อดีก็คือไม่ได้ไปปะทะกับแสงแดดโดยตรงนะคะ แล้วก็ยังได้ทิศทางลมที่เหมาะสมอีกด้วยค่ะ ข้อดีอีกอย่างนะคะ โครงการนี้มีบ้านเพียงแค่ สามสิบสี่ หลังเท่านั้น สามสิบสี่ ครอบครัวเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ
บ้านพักอาศัยในโครงการ ฟอเร่ วงแหวน ลำลูกกาคลอง ห้า by Prinsiri เป็นบ้านแฝดสองชั้นดีไซน์ใหม่ล่าสุด สไตล์ Modern Barn เน้นหลังคาทรงจั่วคล้ายหลังคาฟาร์มในต่างประเทศ แต่ขณะเดียวกัน facade ด้านหน้าก็มีความทันสมัย ตกแต่งด้วยโทนสี earth tone เรียบหรูสบายตา ภายในบ้านออกแบบฟังก์ชันได้อย่างลงตัว ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ โดยเขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงของผู้อยู่อาศัย รองรับทุกเจเนอเรชันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงาน ผู้สูงวัย และเด็กเล็ก
บ้านในโครงการ Foret วงแหวนลำลูกกาคลองห้า มี หนึ่ง แบบด้วยกันค่ะ ก็คือแบบ Cosmos หลังนี้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเป็นแบบบ้านใหม่ล่าสุดของทาง Prinsiri เลยสำหรับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตรเนี่ยถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ดินนะคะจะอยู่ที่ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ ฟังก์ชันออกแบบได้อย่างลงตัว layout เป็นสัดส่วนนะคะ ฟังก์ชันได้ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวขนาดใหญ่แล้วก็จอดรถได้ สอง คันด้วยกันค่ะ ซึ่งมีการใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวของ Prinsiri เลย มาดูตั้งแต่บริเวณด้านหน้ากันนะคะ ก็จะได้ในส่วนของรั้วเลื่อนสีดำ สอง ตอนแบบนี้นะคะ ให้มาเป็นมาตรฐาน มีตู้จดหมาย มีกริ่งติดตั้งไว้ให้ แล้วก็ถังขยะที่สามารถเปิดปิดได้จากทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ สำหรับที่จอดรถนะคะ จะจอดได้ทั้งหมด สอง คันด้วยกันค่ะสำหรับแบบบ้านนี้นะคะ ซึ่งทางโครงการจะลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้องกันการทรุดตัว เราสามารถต่อเติมหลังคาลานจอดรถเพิ่มเติมได้กันแดดกันฝนนะคะ นอกจากนี้ด้านข้างของบ้านค่ะ ก็จะมีพื้นที่สวนด้วย ทางโครงการจัดสวนมาให้เป็นมาตรฐานนะคะ ซึ่งจะมีการลงเป็นต้นไม้ปลูกหญ้าปลูกไม้ประดับต่างๆไว้ให้นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เลี้ยงน้องหมาก็ได้ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นแปลงผักเล็กๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปจะมาดูส่วนของตัวบ้านกันค่ะ สำหรับรูปแบบการก่อสร้างโครงการนี้นะคะ จะใช้ Precast ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งข้อดีก็คือได้ในเรื่องของความแข็งแรง งานได้คุณภาพมาตรฐานเดียวกันทั้งโครงการเลยนะคะ สวยเนี้ยบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะไม่มีเสาไม่มีคานนะคะ ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้น แล้วก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างลงตัวอีกด้วยค่ะ ต่อไปพาทุกคนมาดูส่วนของทางเข้าบ้านกันนะคะ จุดนี้นี่เองค่ะ ที่เขาจะมีการยกเฉลียงขึ้นมาสูงเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม บริเวณนี้เราสามารถหาเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ มาวางไว้ได้ หรือว่าใครอยากจะตกแต่งให้สวยงามร่มรื่นมากขึ้น อาจจะหาเป็นกระถางต้นไม้เล็กๆ มาวางไว้ด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนประตูทางเข้านะคะนี่เลยค่ะ จะได้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ซึ่งดีไซน์พิเศษนะคะ กรอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมสีดำแข็งแรงทนทานค่ะ อายุการใช้งานยาวนาน ส่วนวัสดุกระจกตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ประตูนี้ก็มีคุณสมบัติทั้งการเรื่องของเสียง การแมลง กันฝุ่น การแสงได้ดีอีกด้วย ส่วนด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ เข้ามาภายในบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม บ้านชั้นล่างตรงนี้จะเป็นลักษณะของ Open Plan นะคะ จะเป็น Common Area ที่สามารถเชื่อมโยงพื้นที่เนี่ยถึงกันได้ อย่างจุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถจัดเป็น Living Area เชื่อมโยงไปกับมุมรับประทานอาหาร วัสดุพื้นชั้นล่างนะคะ จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานนะคะ จะอยู่ที่ ส สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด เมตร มีการ drop ฝ้าซ่อนไฟให้แบบนี้เลยในทุกๆหลังนะคะ คุณผู้ชมได้ feel เหมือนกับบ้านหรูเนาะให้ความ luxury มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการจัดวางพื้นที่ต่างๆเนี่ยบริเวณนี้เราก็ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่เราสามารถวางเป็นโซฟานะคะ ไว้นั่งเล่นพักผ่อนดูหนังได้ จุดนี้เราก็แขวนเป็นทีวีไซส์ใหญ่ๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นชั้นวางแบบบ้านตัวอย่างก็โอเคเลย เสริมด้วย built-in ด้านบนนะคะ หรือว่าจุดนี้มีพื้นที่นะที่เราสามารถวางเป็นชั้นวางหนังสือตู้โชว์ของก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ และส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ดวงไฟของเขาที่ให้มาเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมกับมีไฟสำรองฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ทั้งส่วนของชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนค่ะ ไว้ใช้เวลาที่เกิดไฟฟ้าเกิดขัดข้องขึ้นมาค่ะ ส่วนบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมสำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ประมาณสัก สี่ถึงหก ที่นั่งเนี่ยก็โอเคเลย ซึ่งพัดชอบจุดนี้มากนะคะ เพราะว่ามันสว่างโล่งมาก ได้รับแสงสว่างทั้งจากหน้าต่างทางด้านหลังบ้าน แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะ บริเวณด้านข้างบ้านเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน ที่เราสามารถเปิดออกไปเจอกับพื้นที่สวนได้ด้วยค่ะ พื้นที่รับประทานอาหารนะคะ ก็จะเชื่อมเข้ามากับพื้นที่ครัวตรงนี้เลยค่ะ อย่างที่พัดบอกไปนะคะว่าแบบบ้านนี้พิเศษมากค่ะ ตรงที่ว่าเขาดีไซน์ออกแบบพื้นที่ครัวขนาดค่อนข้างใหญ่มาให้เรียบร้อยเลย โดยที่เราไม่ต้องไปดัดแปลงห้องข้างล่าง เช่นห้องนอนมาทำเป็นห้องครัว เพราะว่าแบบบ้านนี้เขามีให้โดยเฉพาะ เราก็แค่กั้นประตูครัวนะคะ ปิดให้มันเป็นสัดส่วนมากขึ้นก็โอเคแล้วค่ะ หรือเวลาที่เราทำอาหารกลิ่นก็จะไม่ออกไปรบกวนคนที่อยู่ภายในบ้านนั่นเอง ในห้องครัวนะคะ เราก็สามารถติดตั้งเป็นเคาน์เตอร์ครัวได้ทั้งสองฝั่งเลย หรือว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะติดเป็นเคาน์เตอร์ครัววางเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าก็ได้ตามสะดวกค่ะ สามารถติดตั้ง built-in ต่างๆเก็บของได้เพิ่มเติมตามใจชอบได้เลยนะคะ มีช่องสำหรับวางตู้เย็น แล้วก็นี่ค่ะสำหรับวางเครื่องซักผ้าก็ได้นะคะ เรียกว่าโซนนี้บริเวณนี้ทำครัวก็ได้ หรือว่าจะซักอบรีดอะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัว บริเวณนี้จะเป็นโซน service นะคะที่ติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะ และห้องครัวนะคะจะมีประตูด้านหลังที่สามารถเปิดออกไปได้นะคะสำหรับประตูนี้เนี่ยก็จะเป็นบานกระจกแบบนี้นะคะที่ช่วยรับแสงสว่างเข้ามาทำให้บรรยากาศภายในครัวไม่มืดทึบ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีการติดตั้งเป็นโช้คเอาไว้ให้นะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ง่าย ไม่ไปกระแทกผนังบ้านค่ะ ส่วนบริเวณลานซักล้างด้านหลังนะคะ ทางโครงการเขาจะทำเป็นลักษณะของ on beam แล้วก็ปูพื้นกระเบื้องมาให้เรียบร้อยค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของแบบบ้านนี้นะคะ ก็คือจะได้ห้องนอนชั้นล่างด้วยค่ะ ห้องนี้เลยนะคะ ซึ่งก็แยกโซนออกมาค่อนข้าง private ค่ะ เป็นบ้านแฝดดีไซน์ใหม่ที่เข้าใจความต้องการของคนในยุคนี้ บางทีเนี่ยอยู่กันหลาย generation ครอบครัวหนึ่งเนาะมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ ไม่ต้องขึ้นลงบันได หรือว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องสำหรับเด็กเล็ก หรือว่าห้องทำงานก็ได้ตามสะดวก ตรงนี้เราก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะ สมมุติทำเป็นห้องนอนก็สามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าโต๊ะทำงานเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ห้องนอนชั้นล่างนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับห้องน้ำเลยค่ะ เดินออกมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถเข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวกเลย ซึ่งบริเวณหน้าห้องน้ำจุดนี้นะคะ สังเกตดูว่าจะมีพื้นที่อเนกประสงค์เล็กๆใต้บันไดเนาะที่เราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ อย่างเช่น บ้านไหนมีน้องหมานะคะ จะทำพื้นที่ตรงนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงสำหรับน้องหมาไว้นอนเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเอาไว้วางของก็ได้นะคะ ทางโครงการเขาจะมีการติดตั้งเป็นไฟมาให้เรียบร้อยเลยค่ะต่อไปพาทุกคนมาดูห้องน้ำชั้นล่างกันนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างนี้ก็จะแบ่งพื้นที่เป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสุขภัณฑ์ต่างๆ ครบครันเลยนะคะ ทั้งอ่างล้างมือ มีโถสุขภัณฑ์ ซึ่งก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard นะคะ มีทำเป็นพื้นที่วางของไว้ให้ แล้วก็ติดกระจกบานใหญ่เลยค่ะ ส่วนพื้นที่โซนเปียกนะคะ ก็จะมีการยกระดับพื้นขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็จะมีการติดตั้งเป็นฝักบัวอาบน้ำมาให้รูปแบบ hand shower นะคะ พร้อมกับพื้นที่วางของค่ะ ด้านบนตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูนะคะ ก็จะมีการติดเป็นดวงไฟ แอล อี ดี เนาะ แล้วก็ทำเป็นลักษณะของฝ้าซ่อนไฟนะคะ เพิ่มความหรูหรามากขึ้น และที่น่าสนใจมากนะคะ ตรงนี้เขาจะมีการทำเป็นช่องแสงสกายไลท์ค่ะ ที่ช่วยรับแสงสว่างจากด้านบนลงมานะคะ ทำให้บรรยากาศในห้องน้ำเนี่ยสว่างไม่มืดทึบจนเกินไป เวลากลางวันก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้ ห้องน้ำนี้ก็จะติดตั้งเป็นพัดลมดูดอากาศมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะ บันไดนะคะของบ้านนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนั่นเอง ได้ในเรื่องของความแข็งแรงแน่นด้วยนะคะ แล้วก็มีชานพัก มีการติดตั้งราวจับขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยค่ะ พอเราขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกัน อยู่โซนด้านหน้าเนี่ยสองห้อง แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งห้องนะคะ วัสดุพื้นจะเปลี่ยนมาใช้พื้นลามิเนตค่ะ ได้ความอบอุ่นสบายตามากขึ้น แล้วก็บริเวณด้านหลังของพัดเนี่ยก็จะมีช่องแสงด้วยนะคะ ช่วยรับแสงสว่างเข้ามาทำให้บรรยากาศด้านบนเนี่ยสว่างแล้วก็โปร่งค่ะ ความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานชั้นสองจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด เมตรค่ะ มาดูห้องนอน master กันนะคะ หรือว่าห้องนอนใหญ่ค่ะ จะวางตำแหน่งไว้โซนหน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชม ขนาดห้องกว้างเลยค่ะ สามารถวางเตียง ห้าหก ฟุตได้แบบสบายๆ โดยด้านข้างแล้วก็วางโต๊ะข้างเตียงเสริมๆได้นะคะ แล้วก็ปลายเตียงเผื่อว่าใครอยากจะดูหนังดูซีรีส์ก่อนนอนนะคะ เราก็สามารถแขวนทีวีหรือว่าทำเป็นชั้นวางแบบนี้ก็ได้ค่ะ ยังมีพื้นที่แบบเหลือๆนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจุดนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องนี้บรรยากาศจะสว่างโล่งเนาะ เพราะว่าจะได้ช่องแสงผ่านเข้ามาเนี่ยหลายๆจุดด้วยกันค่ะ ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งของห้องนอนนี้นะคะ ก็คือจะได้ห้องน้ำภายในตัว ซึ่งเป็นลักษณะของการแยกฟังก์ชันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็น signature ของโครงการในเครือปรินซิริก็ว่าได้นะคะ เข้าใจความต้องการของผู้ใช้งานจริงค่ะ อย่างห้องนี้อาจจะอยู่กันสองคนคุณสามีภรรยาเนาะ ก็สามารถแบ่งการใช้งานห้องน้ำได้ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ อย่างบริเวณโซนด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ มีการติดตั้งเป็นอ่างล้างมือมาให้ เป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ มีทำเป็นพื้นที่วางของนะคะ ติดตั้งกระจกบานใหญ่มาให้เรียบร้อยเลย ติดตั้งปลั๊กอะไรมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนของด้านบนเนี่ยเขาก็จะทำเป็น drop ฝ้าซ่อนไฟนะคะ มีส่วนของผนังแล้วก็พื้นที่จะเปลี่ยนวัสดุนะคะ มาใช้เป็นกระเบื้องค่ะ ซึ่งกระเบื้องเขาก็จะลวดลายแตกต่างกันออกไป สวยงามเรียบหรู ส่วนพื้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องเซรามิกนะคะ ก็คือช่วยป้องกันในเรื่องของพื้นบวมทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะจะมีการกั้นอย่างเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่อาบน้ำแล้วก็โถสุขภัณฑ์ ซึ่งประตูที่เขาให้มานะคะจะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้เป็นกระจกฝ้านะคะ แล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับพื้นที่โถสุขภัณฑ์ พื้นที่อาบน้ำแยกโซนกันนะคะ ก็สามารถติดตั้งเป็นฉากกั้นเพิ่มเติมได้ค่ะ ป้องกันน้ำกระเด็นไปด้านนอกเนาะ ส่วนตรงนี้ทางโครงการเขาจะติดตั้งเป็นฝักบัวอาบน้ำมาให้รูปแบบ hand shower นะคะ สามารถปรับระดับได้สเปคดีเลยค่ะ พร้อมกับพื้นที่วางของต่างๆ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานใหญ่ที่สามารถเปิดระบายอากาศระบายความอับชื้นได้ค่ะ และห้องนอนที่สองนะคะ ก็จะวางตำแหน่งไว้โซนด้านหน้าบ้านเหมือนกันค่ะ ใกล้ๆกับห้องนอน master เลย ซึ่งขนาดเนี่ยใหญ่คล้ายๆกับห้อง master เลยนะคะ ขนาดพอๆกันเลยค่ะ เราก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์วางเตียงได้ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่าห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำภายในตัวแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ผนังที่กั้นระหว่างห้องนอนนี้ แล้วก็ห้องนอน master เนี่ยจะเป็นรูปแบบผนังเบา ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะรวมให้เป็นห้องนอนใหญ่ๆ ห้องเดียวไปเลย เราก็สามารถทุบเอาผนังเบาตรงนี้ออกได้โดยที่ไม่เสียโครงสร้างค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามจะวางตำแหน่งไว้โซนด้านหลังบ้านนะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ ใกล้กับห้องน้ำด้วย ซึ่งห้องนอนข้างหลังนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องดูหนังเพิ่มเติมก็ได้ตามไลฟ์สไตล์ความชอบค่ะ และปิดท้ายกันที่ห้องน้ำชั้นสองนะคะ การออกแบบบ้านนี้เขาเข้าใจความต้องการของผู้อยู่อาศัยจริงค่ะ เพราะว่าบางทีเราอยู่กับคนอื่นๆ สมาชิกหลายคนเนาะ เวลาเร่งรีบเนี่ยรีบไปทำงานก็สามารถแชร์กันใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวกค่ะ นอกจากห้องน้ำชั้นล่างแล้ว ห้องน้ำใน Master Bedroom แล้วยังมีห้องน้ำชั้นบนตรงนี้อีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ ที่จะเป็นลักษณะของการแยกฟังก์ชันเช่นเดียวกัน โดยด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นโซนอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้านะคะ ไว้ล้างหน้าแปรงฟันได้ค่ะ พื้นก็จะเปลี่ยนวัสดุมาใช้กระเบื้องนะคะ และจุดนี้เนี่ยจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ด้วยค่ะ นอกจากรับแสงสว่างแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเปิดระบายความอับชื้นต่างๆได้ ส่วนห้องน้ำก็จะแยกออกไปอย่างเป็นสัดส่วนนะคะ เป็นห้องปิดแบบนี้ค่ะ กั้นด้วยประตูบานเลื่อนนะคะ แบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกสุขภัณฑ์ครบครัน ที่สำคัญห้องนี้จะมีการเปลี่ยนลวดลายของผนังกระเบื้องที่มีลูกเล่นน่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ โครงการ Foret วงแหวนลำลูกกาคลองห้า by ปรินสิริ ก็เป็นโครงการบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นค่ะ ที่ออกแบบมาในคอนเซปต์ Oxygen Community เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในโซนวงแหวนลำลูกกาโซนเลียบคลอง เน้นการเดินทางสะดวกสบายเข้ากรุงเทพง่ายนะคะ หรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็สะดวกสบายค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นบ้านแฝดที่ได้พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ค่ะ กว้างมากเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางเมตร อยู่อาศัยได้หลายคนทุกเจเนอเรชันเลยค่ะ เพราะว่าบ้านที่นี่เป็นรูปแบบ สี่ ห้องนอน ได้ห้องนอนชั้นล่างด้วย ใครที่อยู่กับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถใช้งานห้องชั้นล่างได้ มาพร้อมกับห้องครัวขนาดใหญ่ แล้วก็ห้องน้ำรูปแบบแยกฟังก์ชันด้วยค่ะ มีพื้นที่สวนข้างบ้านใช้งานได้อย่างเต็มที่ในราคาที่คุ้มค่ามากไม่ถึง สี่ ล้านบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับโครงการบ้านเดี่ยวเนี่ย ราคาเริ่มต้นอาจจะสูงกว่านี้ แต่ว่าที่นี่เป็นบ้านแฝดก็จริง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น แต่ว่าได้ฟังก์ชันที่ครบครันคุ้มค่าตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตค่ะ ส่วนวัสดุที่ใช้ก็เป็นเกรดพรีเมียมค่ะ เทียบเท่ากับโครงการบ้านเดี่ยวของปรินสิริเลย นอกจากนี้ยังได้พื้นที่ส่วนกลางนะคะ เป็นพื้นที่สวนสีเขียวที่ทางโครงการเขาจัดมาให้ลูกบ้านได้ใช้งานกันอย่างเต็มที่ค่ะ สมกับคอนเซปต์นะคะที่เขาตั้งใจอยากจะสร้าง community แห่งนี้ให้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ Oxygen Community นั่นเองค่ะ กับความเป็นส่วนตัวนะคะมากๆเลยค่ะที่นี่มีเพียงแค่ สามสิบสี่ ยูนิตเท่านั้นค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการอยู่บนถนนเลียบคลองห้าฝั่งตะวันตก ปัจจุบันได้ขยายถนนออกเป็น สี่ เลน รองรับการเติบโตของชุมชน เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายค่ะ ตัวโครงการอยู่ห่างจากถนนลำลูกกาเพียงแค่ สองจุดเก้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังเชื่อมไปยังถนนเส้นอื่นๆได้ง่าย ทั้งสวายประชาราษฎร์คลองสี่ ถนนสายไหม ถนนรังสิตนครนายก และถนนพหลโยธินนอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งตะวันออก และทางพิเศษฉลองรัช ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนอยู่ห่างจากโครงการไปเนี่ยประมาณแค่ สองจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือถ้าใครอยากใช้งานรถไฟฟ้าสถานีที่ใกล้โครงการมากที่สุดในปัจจุบันก็คือสถานีคูคต แต่ในอนาคตคาดว่าจะมีรถไฟฟ้าต่อขยายมาถึงย่านลำลูกกาและคลองห้า ก็จะยิ่งใกล้กับโครงการมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางนอกจากนี้ทำเลที่ตั้งของโครงการเนี่ยยังอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆ ครบทั้งห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ อย่าง Big C ลำลูกกาคลองห้า Home Pro Market Village รังสิต Future Park รังสิต และเซียรังสิต ใกล้กับสถานศึกษาและโรงพยาบาลหลายแห่ง ชีวิตครบครันมากค่ะในย่านนี้ หากคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ก่อนเลยค่ะที่เบอร์ หนึ่ง เจ็ดห้าสาม หรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการก็ได้นะคะ โครงการเปิดทำการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา และทั้งหมดนี้ก็คือโครงการ Foret วงแหวนลำลูกกาคลองห้า by Prinsiri ค่ะ หากคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Home น่าอยู่ Channel เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา นอกจากนี้เรายังมีอัปเดตข่าวสารแวดวงอสังหา แล้วก็รีวิวแบบฉบับเต็มด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ของ home น่าอยู่ ดอท คอม หรือว่าติดตามผ่านทาง Facebook Fanpage home น่าอยู่ ดอท เอฟ ซี ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีช่อง TikTok แล้วนะคะ ฝากไป Follow กันด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ